สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกเราแผนกบริการช่างอิเล็กทรอนิกส์จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับผม จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ด้านแรกของเรานะครับจะเป็นหน้าที่และหลักการทำงาน หลักการทำงานและองค์ประกอบของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นวิธีการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลและทรัพยากรอุปกรณ์ เครือข่ายอื่นนะครับ เช่น พิมพ์เครื่องพิมพ์นะครับ กับฮาร์ดดิสก์นั่นเอง แบ่งกันใช้โปรแกรม และแบ่งกันใช้อุปกรณ์อื่นๆนะครับผม เครือข่ายคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยชุดของคอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์ นะครับผมทุกคนรู้จักเครื่องพิมพ์กันไหมครับ ที่นำมาเชื่อมต่อ เข้าด้วยกัน สามารถสื่อสารซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนข้อมูลและใช้อุปกรณ์ต่างๆ ร่วมกันได้นะครับผม ต่อมานะครับ อุปกรณ์ของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นอะไรบ้างครับ อย่างแรกนะครับพวกเราคือมีคอมพิวเตอร์ มีเซิร์ฟเวอร์ มีสวิตช์มี เราเตอร์เป็นต้นนะครับ องค์ประกอบของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ มีอุปกรณ์ดังนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับคือ hub ต่อมาครับ เครื่องคอมพิวเตอร์อย่างน้อย2เครื่องขึ้นไป Network Card หรือ NIC นะครับผม สื่อกลางและอุปกรณ์สำหรับการรับส่งข้อมูลโปรโตคอลระบบ Network Open Tree นะครับ ต่อมานะครับ การสื่อสาร เช่น สายแลนไร้สาย และโปรโตคอลเชิงอื่นๆ เช่น TCP นะครับ หรือเป็น IP UDP นะครับ โปรโตคอลบอกถึงกฎระเบียบและวิธีการทำงานเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ติดต่อกันนะครับ เช่น TCP HTTP FTP นะครับผม ต่อมานะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์นะครับจะมีระบบปฏิบัติการเซิร์ฟเวอร์เสมือนเป็นต้นมา ข้อมูลก็คือที่ถูกส่งและรับระหว่างอุปกรณ์ ต่อมาครับ อุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยอะไรบ้าง ต่อมาครับหนึ่งนะครับเราเตอร์เราเตอร์ทำหน้าที่เชื่อมโยงเครือข่ายที่มีขนาดหรือมาตรฐานในการส่งข้อมูลต่างกัน สามารถติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูล ระหว่างกันได้เราเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ซับซ้อนกว่า bridge นั่นเอง ทำหน้าที่เชื่อมต่อแลนหลาย ๆ เครือข่ายเข้าด้วยกันคล้ายกับสวิตช์แต่มีส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาคื เราเตอร์สามารถเชื่อมต่อแลนที่ใช้กับโปรโตคอลในการรับส่งข้อมูล เหมือนกัน แต่ใช้ สื่อส่งข้อมูลหรือสายส่งต่อชนิดต่างกันได้ เสมือนเป็นเครื่องหรือหน่วยหนึ่งใน แลนซึ่งจะทำการรับข้อมูลเข้ามาแล้วส่งต่อไปยังปลายทาง เช่น สายโทรศัพท์ที่ต่อผ่านโมเด็มก็ได้ นั้นเราจึงอาจใช้เราเตอร์เพื่อเชื่อมต่อแลนหลาย ๆ แบบเข้าด้วยกันได้นะครับ Resistor นะครับ Resistor ทำหน้าที่ขยายสัญญาณข้อมูลในการส่งสัญญาณข้อมูลในระยะไกลสำหรับสัญญาณอนาล็อก จะต้องมีการขยายสัญญาณข้อมูลที่เริ่มเบาบางลงเนื่องจากระยะทางและสำหรับสัญญาณดิจิตอลก็ต้องมีการลดทอนสัญญาณเพื่อป้องกันการขาดหายของสัญญาณ เนื่องจากการส่งระยะไกลครับผม ต่อมานะครับ Hub Hub เป็นหน้าต่างนี้นะครับผม โดย Hub ทำหน้าที่กระจายสัญญาณไปยังเครื่องต่างๆ อยู่ในระบบ หากเป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ที่มี 2 เครื่องก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ Hub สามารถใช้สายสัญญาณเชื่อมต่อถึงกันได้โดยตรงเลยครับผม แต่หากเป็นระบบที่มีมากกว่า 2 เครื่องจำนวนที่มากกว่า 2 เครื่องจำเป็นต้องมี Hub เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวกลางครับผม Gateway นะครับ Gateway คืออะไรครับผม Gateway ทำหน้าที่ช่วยในการสื่อสารข้อมูลคอมพิวเตอร์หน้าที่หลักคือช่วยให้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ 2 เครือข่ายหรือมากกว่า ซึ่งมีลักษณะไม่เหมือนกัน สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ เหมือนเป็นเครือข่ายเดียวกันครับผม ต่อมานะครับโมเด็มโมเด็มนะครับหน้าแบบนี้ครับผมโมเด็มทำหน้าที่แปลงสัญญาณจากดิจิตอลเป็นสัญญาณอนาล็อก และจากสัญญาณอนาล็อกเป็นดิจิตอลครับผม ก็คือทำหน้าที่แปลงสัญญาณเฉยๆครับผม ต่อมานะครับการ์ดแลนการ์ดแลนทำหน้าที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการรับส่งข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง หรือไปยังอุปกรณ์อื่นก็ได้เช่นกัน ในระบบของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นคอมพิวเตอร์เครื่องใดก็ตาม ต้องมีการ์ดแลนอยู่ด้วย ADSL นะครับ ตามบ้านมักจะใช้การ์ดแลนเป็นตัวเชื่อมต่ออีกด้วย และใช้การ์ดแลน จะใช้ควบคู่กับสายแลนประเภท UTP หรือสายที่หลายๆคนอาจเคยได้ยินว่า Cat 5 Cat 5e Cat 6 เป็นต้นต่างกันได้จำเป็นต้องเป็นรุ่นหรือยี่ห้อเดียวกันนะครับผม ถ้าเป็นยี่ห้อต่างกันเด็ดขาด bridge ทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างเครือข่าย 2 เครือข่าย โดยไม่เปลี่ยนแปลงข้อมูล เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่าย 2 เครือข่ายเข้าด้วยกัน ซึ่งดูแล้ว คล้ายกันเป็นสะพานเชื่อมต่อสองฝั่งเข้าด้วยกันนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงเรียกอุปกรณ์นี้ว่า bridge ซึ่งแปลว่า สายพานเอ้ยสะพานนะครับเครือข่าย 2 เครือข่ายที่นำมาเชื่อมต่อกันจะต้องเป็นเครือข่ายที่เดียวกัน และใช้โปรโตคอลในการรับส่งข้อมูลเหมือนกัน เช่น ใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายมาตรฐาน อินเทอร์เน็ต 2 เครื่องเข้าด้วยกันครับผม หรือต่อ token link สองเครือข่ายเข้าด้วยกันครับผม สัญญาณนะครับ สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณประกอบด้วยสายสัญญาณ สายสัญญาณประกอบด้วย coaxial สายคู่เกลียวบิด และสายใยแก้วนำแสง แบ่งได้เป็นสามประเภทคือ ประเภทที่มีสายได้แก่ สาย คู่ไขว้ หรือสายโทรศัพท์ สาย coaxial เส้นใยแก้วนำแสงครับ หรือ fiber optic ประเภทที่ไม่มีสายได้แก่ ไมโครเวฟ ดาวเทียม ระบบอื่นๆ ได้แก่ ระบบวิทยุ ระบบอินฟราเรด และระบบ โทรศัพท์เคลื่อนที่นั่นเองครับผม สรุปนะครับ สรุป การใช้งานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ที่ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์มีบทบาทสำคัญมากขึ้นในปัจจุบัน เพราะมีการใช้คอมพิวเตอร์อย่างแพร่หลาย นะครับผม จึงเกิด ความต้องการที่จะ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เหล่านั้นถึงกัน เพื่อเพิ่มความสามารถใช่ไหม เพื่อเพิ่มความสามารถของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ให้สูงขึ้น และ ลดต้นทุนของระบบเครือข่ายโดยตรง โดยรวม ลง การแบ่งปันการใช้ทรัพยากร เช่น หน่วยประมวลผล หน่วยความจำ หรือจะเป็นหน่วยจัดเก็บข้อมูล โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีราคาแพง ไม่สามารถจัดหามาให้ คนได้นะครับ เช่น เครื่องพิมพ์โปรแกรม สต็อกสินค้า ขายสินค้า ร้านสินค้า หน้าร้านนะครับ ทำให้ลดต้นทุนของระบบลงได้ครับผม ต่อมานะครับ ขอขอบคุณ vittaya กรผู้ให้ความรู้ในวันนี้ นาย vittaya พระโทกสชอ1/1รหัส008ประวัตินะครับ นักเรียนนักศึกษาแผนกอิเล็กทรอนิกส์ ประธานชมรมอวท vittaya ลัยเทคนิคนครนายก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ